Toyota Vios ทรี อาร์ ดี คันนี้งวดแค่ ห้าพัน จัดให้รถเข้าใหม่สวยมาก เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Toyota Vios ทรี อาร์ ดี คันนี้สวยสุดๆ แล้วก็ใครที่กำลังตามหางวดสัก ห้าพัน อยู่เนี่ย คันนี้แมทช์แน่นอน ได้สีขาวสวยนะคะ ด้วยความลวดลายเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว โดยเฉพาะคำว่า ทรี อาร์ ดี ที่สลักอยู่ในบริเวณของโลโก้เขาแล้วก็เรื่องของแบรนด์เขาเลยนะคะ คันนี้ ทรี อาร์ ดี ไม่ได้มีเพียงแค่ดีไซน์ที่ดีอย่างเดียว โดยรวมเรื่องของสมรรถนะหรือว่าความสวยงามต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาไล่ทีละจุดค่ะในเรื่องของล้อแม็กเองนะคะ หรือว่าจะเป็นตาไฟทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่าเดิมๆเลยนะคะ รถยนต์เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสี่ สีบางเดิมทั้งลำ แล้วสังเกตอยู่ที่ข้างๆนะคะ ข้างๆเนี่ยจะมีแถบสีแดงแบบนี้ ซึ่งบ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะของ ทรี อาร์ ดี เลย ข้างหลังเองนะคะ ลวดลาย ทรี อาร์ ดี ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะ มีโลโก้สลักให้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ บั้นท้ายจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นะคะ ใครที่ชอบรถซีดานสี่ประตูที่การจัดของเก็บของเป็นสัดเป็นส่วน ที่สำคัญงบประมาณดีงามเนี่ย คันนี้ น่าสนหา เดี๋ยวต้องไปรอดูข้างในก่อนนะคะ เพราะว่าความสวยงามไม่ได้มีเพียงแค่ข้างนอก ข้างในเนี่ยดุมากบอกเลย เข้าสู่ในส่วนของภายในนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าถุงซีล แล้วก็ในส่วนของ Serial Number เนี่ยยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทนิดหนึ่ง Eco Mode เนี่ยสลักให้เลยนะตรงนี้ โอเค รถสวยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยหน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอ Toyota แบบนี้เนาะ มีโหมดต่างๆให้มากมายนะคะ แล้วก็สามารถทัชสกรีนได้แบบนี้เลย เชื่อมต่อบลูทูธเล่น ดี วี ดี ได้นะคะ หรือแม้แต่จะฟัง เอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ มีช่องต่อเข้านะคะ พอต่อเข้าต่างๆ ก็เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้แผงแอร์แยกต่างหากแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง สวยงาม อ่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ ที่สำคัญช่องเก็บของกว้างมากตามสไตล์เขาเลย แล้วก็ห้ามพลาดในส่วนของ built-in ตรงนี้นะคะ ช่องวางแก้วน้ำใดๆนั่นเอง ถ้าได้รถในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน และสวยขนาดนี้เนี่ย จีน่าว่ามันคุ้มนะ อีกทั้งเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างมาตรฐาน แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน วี วี ที ไอ พร้อมทั้งเดี๋ยวก่อนออกรถนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยรถจีน่าตรวจเช็คให้กว่า สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคัน ดูแลตั้งแต่เรื่องแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะคะ ภายนอกภายในความสวยงามความสะอาด เรื่องของลมยาง เรื่องของระบบไฟ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือเรื่องต่างๆมากมายนะคะ checklist สองร้อยยี่สิบ จุดเลยค่ะ และถ้าคุณชอบดีไซน์ของ Toyota Vios แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น ทรี อาร์ ดี ซะด้วย งวด ห้าพัน แต่ได้ gadget ขนาดนี้เนี่ย จีน่าว่าคุ้มค่ะ อ้าว มาเลยค่ะ ใครเงินเดือน หมื่นหนึ่ง หมื่นเอ็ด ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ ใครทำอาชีพอะไรอื่นๆ นอกเหนือจากพนักงานเงินเดือน เข้ามาคุยกันได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ อนุมัติไวมาก ภายใน สอง วัน แต่ถ้าด่วนที่สุดภายใน สอง ชั่วโมง รับด่วนอนุมัติไวทันที ส่งรถถึงที่ ส่งฟรีถึงบ้านค่ะ บ๊ายบาย